จุบปักกันไอ้จุบปักกันกูมีลูกเป็นหมาจินเนี่ยกูมีลูกเป็นหมาจินเนี่ย กูว่าสิบ่เลี้ยงมันได้นี
พรุ่งนี้พรุ่งนี้หนูสองเดือนนะ
่ ละ
พรุ่งนี้สีนวลเต็มสองเดือนแล้วลูก
หนูจะเอาอะไรสองเดือนน่ะหนูจะบอกหวยแม่อีกนะ นะคะ
บอกหวยยายปุ๋ยถือหวยมันได้กินนมสองกล่อง
นะ ก็นั่งกับพี่รัตนะพี่รัตเนาะแม่ถูกหวยไหม
<laughs> บอกเลยนะงวดนี้ให้แม่มีชู้บางสิว่าแม่ให้แม่ปุ๋ยมีชู้
ให้แม่นะ ให้แม่มีชู้นะแม่จะได้ผัวใหม่ เดี๋ยวเพื่อนก็ว่า
อ่า
นะ
นับไปเหรียญก็นับไป
นะคะ กูไม่ลูกเป็นหมาดิกูว่าที่บ้าเอาเนี่ยกูก็ได้เลี้ยงแล้วกูก็หักมัน หรอ นี่ลูกเป็นหมา หมาสีนวล โอ้ย นี่ลูกเป็นหมาอะไรบ้านี่ กินเก่งเลยบ้านี่อิ่มปะล่ะ
อย่าดิ้นอย่าดิ้นมัน
อิ่มไหมลูก
ล็อกไว้มันถือขวดมือว่างเนี่ยลองปล่อยขวดเห็นไหมมันก็ถือขวดเด้อ
อิ่มไหมลูก เหรอ แต่ก่อนมันดิ่นเนี่ยมันมาดิ่นแล้วเนาะมันหูมันหูความ อิ่มไหมลูก
แล้วมันก็แปลกนะพี่รัฐเทใส่ถ้วยมันก็ยังไม่ยอมกินนะ
เคยไง
มันไม่กินแต่น้ำกูกิน
เออ
แต่นมเทใส่ถ้วยไม่ยอมกิน
เออ แล้วก็ไปเยี่ยวนะ
พอมันน่ะละสอนบอดี
พอมันบอดี แค่แต่มูยาก เงือดไหล ไม่ได้ไปไหนแล้วมือมือนึงในหยุ่งแล้วกับลูกนี่แหละ ไม่ได้เซลฟี่เซลดากเลยเดี๋ยวนี้
เฟซกับไม่ค่อยได้เล่น
ไม่ได้เล่นไม่ได้หลั่นเลย